สวัสดีค่ะ นิ้ง Storytelling นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อความรู้กับประสบการณ์นายจ้างเลือกอะไรนะคะ ต้องขอโทษนะคะ เสียงเครื่องบินอยู่อยู่ใกล้อยู่ใกล้สนามบินนะคะ ถึงแม้ในช่วงหลังเนี่ยก็คือว่านิ้งอาจจะโฟกัสที่คอนเทนต์เรื่องการขายและการตลาดเป็นพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสร้าง branding เรื่องของวิธีการทำการตลาดหรือเทรนด์ทางการตลาดนะคะ แต่ว่าเรื่องของการ การสมัครงานหรือว่าการหางานเนี่ยมันก็มันก็ต้องใช้ความรู้เหมือนกันนะคะ เทคนิคทางการขายแล้วก็การตลาดก็สามารถนำมาปรับใช้ได้เหมือนกันเนาะ นักศึกษาจบมาจบใหม่นะคะที่เข้ามาฟังนะก็คือว่า เอ่อมีคำถามนะว่าระหว่างความรู้กับประสบการณ์เนี่ยนายจ้างจะเลือกอะไรนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะถึงความต้องการของนายจ้างเพื่อปรับ mindset และก็สร้างความเข้าใจให้กับนักศึกษาจบใหม่ที่จะนำความรู้หรือประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยไปสมัครงานนะคะ เอาจริงๆแม้ว่าเทรนด์ของคนรุ่นใหม่นะคะ เด็กสมัยใหม่เนี่ยจะไม่นิยมสมัครงานไม่นิยมเป็นพนักงานประจำแล้วนะคะ หรือว่าไม่นิยมที่จะไปเป็นลูกจ้างแล้วนะคะ เพราะว่ามันมีอาชีพที่สามารถสร้างเอง เช่นเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้ รับงานเองก็ได้นะคะ เด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็มีความมั่นใจสูงนะคะ แต่ก็ยังมีเด็กรุ่นใหม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่อาจจะถูกพ่อแม่บังคับนะคะ หรือว่าถูกครอบครัวเนี่ยบอกว่าจบปริญญามาแล้วเนี่ยก็ต้องอาจจะต้องไปหาประสบการณ์ในองค์กรของคนอื่นก่อนนะคะ แม้ว่าที่บ้านเนี่ยอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวก็จริงนะ แต่ว่าบางครอบครัวเนี่ยเขาก็อยากจะให้ให้ลองไปดูวิธีการทำงานร่วมกับองค์กรอื่นที่ไม่ใช่บ้านตัวเองอะไรเงี้ย เออ บางที่บ้านก็ที่บ้านก็อยากให้ให้ทำอย่างนี้ บาง บางทีก็มีนะคะ เพื่อที่จะได้ประสบการณ์ เพื่อจะได้เรียนรู้เข้าใจโมเดลธุรกิจของคนอื่น วิธีคิดวิธีการทำธุรกิจร่วมกับคนอื่น ก่อนที่จะเข้ามาบริหารหรือเข้ามาประกอบธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้มีผิดถูกนะ แต่เพียงแต่ว่าแล้วแต่กลยุทธ์ที่เราจะใช้ก็คือว่าเราจะออกมาประกอบธุรกิจเองเลย หรือเราจะเข้าไปเป็นพนักงานประจำหรือว่าลูกจ้างในองค์กรก่อน แล้วก็ค่อยเอาประสบการณ์มาทำธุรกิจอย่างเงี้ยก็โอเคทั้งสองแบบนะคะ ถ้ามาถามพี่นิ้งนะ พี่นิ้งก็อยากจะให้ปรับ mindset อย่างนี้สำหรับน้องที่จบใหม่แล้วกำลังหางานนะคะกำลังจะเข้าทำงานใน ในบริษัทหรือพนักงานประจำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็อยากจะให้วาง mindset ว่าก็ให้วางไปที่ว่าเป้าหมายในชีวิตของเราอ่ะ เราอยากมีเป้าหมายในชีวิตยังไง บางคนเนี่ยก็อยากมีเป้าหมายแบบมีชีวิตมั่นคงนะคะ บางคนก็เลือกที่จะไปสอบกพไปรับราชการ อาจจะรับราชการครูนะคะ แล้วแต่สายที่เรียนจบมานะคะ เพื่อที่จะให้ให้พ่อแม่ให้ครอบครัวเนี่ยสามารถเบิกสิทธิสวัสดิการของของข้าราชการได้นะคะ บางทีเขาก็มองว่าเอ่อ มีการเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูง ถ้าไม่มีสิทธิ์ตรงนี้ก็คือว่าพ่อแม่ครอบครัวก็อาจจะลำบาก เพราะว่าทำงานเอกชนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้คุ้มครองถึงถึงค่ารักษาพยาบาลถึงสิทธิสวัสดิการที่จะดูแลครอบครัวของพนักงานด้วย อันเนี้ยก็เป็นส่วนที่หลายคนน่ะก็คือคิดว่าทำราชการมันมั่นคงกว่า อันนี้ก็คือมุ่งโฟกัสไปที่การสอบนะคะ แต่ในเวของราชการเองมันก็ไม่ยากใช่ไหม ก็แค่แค่สอบกพแล้วก็มีมีวุฒิการศึกษาจบสายที่เรียนมาแล้วก็สอบเข้าทำงานได้ ก็ได้บรรจุเป็นข้าราชการเลย ไม่ไม่ยากเย็นนะคะ แค่แค่อาจจะทำตัวที่ไม่ไม่ได้นอกกรอบเกินไป แล้วก็เป็นคนที่ที่คุยรู้เรื่องทำงานได้อย่างเงี้ย ก็สามารถทำงานในระบบราชการได้แล้วนะคะ แต่มันจะมี คนอีกลักษณะนึงก็คือว่าเป็นเป็นเด็กเป็นเด็กสาย artist นะคะ หรือว่าเป็นเด็กที่ที่อาจจะมีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูงหน่อย อันนี้ก็จะอาจจะไม่เหมาะกับกับการทำงานในระบบราชการนะคะ ทีนี้ตัวเลือกมันก็จะหลากหลายมากขึ้นและไม่ว่าจะออกมา ประกอบธุรกิจของตัวเองหรือจะเป็นฟรีแลนซ์หรือว่าแล้วแต่เลยนะ แต่ว่าถ้าใครที่อยากจะทำงานประจำนะคะ แนะนำว่า เวลาที่จะไปสัมภาษณ์งานหรือว่าเวลาที่จะ ไปไปสมัครงานเนี่ย ในมุมของความต้องการของนายจ้างอ่ะเอาจริงๆอ่ะก็อยากจะได้คนที่มีทั้งความรู้และมีประสบการณ์นะอ่ะความจริงจริงเหมือนเหมือนคำตอบไม่ได้ช่วยเลยเนาะแต่ว่าเอาจริงๆคือ หลักๆเลยนะนายจ้างเนี่ยก็คือ อยากจะได้คนที่มาช่วยเขาทำงานอยากจะได้คนที่มาช่วยมาเข้ามาในองค์กรและตัวเองจะจะไม่ได้จะคือคือหมายถึงว่าลดภาระงานของตัวเองลงคือจ่ายเงินเพื่อซื้อเพื่อซื้อ skill บางอย่างที่ที่ที่ตัวเองจะไม่ต้องทำเองแล้วก็แลกเอาเงินอะแลก skill ของเขามาให้เขามาทำงานให้อะไรประมาณนี้สิ่งที่อยากได้ก็คืออยากได้คนที่ทำงานได้ก็ขึ้นอยู่กับว่างานที่สมัครเป็นงานอะไรถ้าเราสามารถทำงานได้หรือว่าพิสูจน์ให้ให้นายจ้างรู้ว่าเราสามารถทำงานในตำแหน่งในจุดที่ที่ที่เราสมัคร เออเราทำได้จริงๆแล้วนายจ้างเห็นผลงานนายจ้างเชื่อมั่นในตัวเราเขาก็จะรับเราเข้าทำงานก็ขึ้นอยู่ว่าตำแหน่งที่ไปสมัครตำแหน่งอะไรดังนั้นแล้วสิ่งที่จะเป็นตัวบอกว่าความรู้และประสบการณ์เนี่ยนายจ้างเขาจะเลือกจากอะไรคำตอบก็คือเลือกจากผลงาน นั้นแล้วสิ่งที่เราจะต้องนำไป present เนี่ยก็ถ้าเป็นงานสายกราฟิก หรือว่าเป็นงานสายตัดต่อวิดีโอเนี่ยเขาก็จะอาจจะสอบถามว่าเคยเคยตัดต่อวิดีโอมาหรือเปล่า เคยมีผลงานประมาณไหน สไตล์การตัดต่อเนี่ยเป็นยังไง สไตล์การทำคอนเทนต์เป็นยังไง ก็อาจจะคุยว่า คุยเพื่อให้รู้ว่าสามารถทำงานได้หรือเปล่า แล้วก็ลักษณะแบบสไตล์งานนะเป็นประมาณไหน ถ้าเกิดเขาดูผลงานแล้วเขาชอบผลงานนะเขาก็มีแนวโน้มที่จะจ้าง เพราะว่าถ้าอย่างงานในสายเอเจนซี่สายโฆษณาสาย production เนี่ย คือ demand ของตลาดเนี่ยสูงมากๆพี่พี่นิ้งจะบอกว่าพี่นิ้งทำงานในสายนี้คือบอกว่าตลาดมันกำลังโต แล้วก็แล้วก็มีมีจำนวน product ที่ที่อยากจะเอามาทำ marketing อ่ะสูงมาก ดังนั้นถ้าเกิดใครจะเข้ามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใครจะเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ content creator เนี่ยแนะนำว่าไม่ว่าจะทำงานประจำอยู่เนี่ยก็สามารถ เข้ามาทำคอนเทนต์ในในแนวทางที่ตัวเองถนัดอาจจะเป็น how to ให้ความรู้ก็ได้ หรือว่าแชร์ทำวิดีโอคลิปอะไรแชร์สิ่งที่ตัวเองสนใจคือสายไหนก็ได้ แต่พี่พี่อยากจะสื่อสารว่าสปอนเซอร์หรือว่าตัว Product ตัวโฆษณานะที่ที่เขาต้องการทำ Marketing อ่ะมีเยอะมากจริงๆอ่ะถ้าใครที่เข้ามาที่มาฟังนะน้องจบใหม่ที่อาจจะทำงานประจำไปด้วย แล้วก็มีความสามารถในการในการที่จะออกมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยพี่ก็แนะนำเลย เพราะว่า พี่มีสปอนเซอร์หลายตัวมาก ถ้าเกิดน้องอยากจะรับงานผ่านเอเจนซี่ของพี่เนี่ยก็ทักมาได้ก็ยินดี เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าอยากได้งานสไตล์ไหน แล้วคอนเทนต์ที่ทำเนี่ยทำสไตล์ไหน พี่ก็ยินดีที่จะเป็น รับงานให้เนาะอันนี้ถ้าใครสนใจที่อยากจะสร้างรายได้ อยากจะมีอาชีพเสริมแนะนำว่าก็ให้ก็ให้ ลองพยายามทำคอนเทนต์ตัวเองออกมาก่อนตามแนวทางที่ตัวเองสนใจ แต่เดี๋ยววันหลังเนี่ยจะมาคุยให้ฟังว่าคอนเทนต์แบบไหนที่ที่พี่มีสปอนเซอร์ในมือที่มีมี product มีแบรนด์ลูกค้าในมือ แต่ว่ายังหายังหาอินฟลูเอนเซอร์ที่จะที่จะลงไม่ได้เนื่องจากว่า brand value ของ product ของลูกค้าเนี่ยกับตัวอินฟลูเอนเซอร์ที่เขาทำคอนเทนต์น่ะมันไม่ไม่ match กัน มันก็เลยยังสปอนไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ว่าก็ก็ถ้าใครอยากจะอยากจะรู้ว่าทำทำคอนเทนต์แนวไหนออกมาแล้วตอบโจทย์สปอนเซอร์อย่างเงี้ย ก็แนะนำเป็นกลางๆว่า พยายามทำคอนเทนต์ให้ให้ให้มี มีการจับกลุ่มทางการตลาดที่หลากหลาย เพื่อที่จะสปอนจะได้เข้าหลายตัวก็ก็ขึ้นอยู่กับความชอบอยู่กับ passion ด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้องผู้หญิงเนี่ยแนะนำว่า ทำเรื่องความสวยความงามเรื่องเรื่องที่สปอนเซอร์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงามเนี่ยสามารถเข้าได้จะจะงานดีที่สุดจะมีงานเข้ามาเยอะที่สุด เพราะว่าตลาดเรื่องธุรกิจสุขภาพและความงามอะตอนนี้กำลังโตมาก แล้วก็มีงบโฆษณาที่เป็นตลาดที่กว้าง มีงบโฆษณาที่สูง แล้วก็เออสามารถที่จะทุ่มงบโฆษณาได้เนี่ยต่อ ต่อหนึ่งสามารถลงทุนได้สูงสุดเนี่ยจากสถิติเดิมก็คือ สิบสาม บาทต่อหนึ่ง เขาเรียกไงต่อหนึ่งต่อต่อหนึ่งหนึ่งออเดอร์หนึ่งการซื้อขายเนี่ยก็คืองบโฆษณาสูงถึงขนาดนั้นนะถ้าใครที่เป็นผู้หญิงก็แนะนำว่าให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับความสวยความงามสำหรับเทรนนะสุขภาพและความงามเทรนก็คือเทรนธรรมชาติออร์แกนิกก็คือผลิตภัณฑ์ที่ที่เน้นพวกแบบแบบว่าส่งเสริมสิ่งแวดล้อมพวก แบบว่า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรกับผิวอ่อนโยนอะไรเงี้ยถ้าสามารถทำคอนเทนต์แล้วแล้วสื่อสารในในแบรนด์ในประเด็นพวกนี้ได้เนี่ยก็คือพี่ว่าพี่ว่าก็มีโอกาสที่สปอนเซอร์จะจะเข้าหลายตัวเพราะว่า ตอนนี้ก็ product ทั้งเรื่องของเวชสำอางผลิตภัณฑ์ความสวยความงามเนี่ย ก็ก็ก็นิยมทำแบรนด์ของตัวเองอะไปทางออร์แกนิกแล้วก็สายแบบรักสิ่งแวดล้อมสายธรรมชาติเนี่ยซะเยอะก็ถ้าใครที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะ แต่ว่าแต่ว่านี่เหมือนขายของหรือเปล่าเนี่ยเหมือนจะไม่เกี่ยวหรือว่า สรุปอีกทีนะคะระหว่างความรู้กับประสบการณ์นายจ้างเลือกอะไรนะคะสรุปก็คือว่านายจ้างอยากจะได้คนมาทำงานให้ดังนั้นแล้วอยากได้คนที่มีประสบการณ์เพราะว่าเพราะว่าถ้ามีประสบการณ์มันก็ต้องมีความรู้มาก่อนใช่ไหมประสบการณ์มันหมายถึงว่าเออมันต้องเคยลงมือทำอ่ะถ้าเกิดมีความรู้แต่ไม่มีผลงานไม่เคยลงมือทำไม่เคยลองทำอันนี้มันก็จะเป็นแค่ความรู้เป็นแค่เป็นแค่การเป็นแค่การคิดการจินตนาการแต่ว่าคนที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาเรียนรู้จากการลงมือทำแบบนี้จะมีมูลค่าแล้วก็มี value ในในการต่อรองมีอำนาจในการต่อรองสูงมากกว่าแต่ถ้าอยากจะมีอำนาจต่อรองสูงมากกว่านั้นนะในสายในสาย marketing สายโฆษณาเนี่ยแนะนำว่าให้ออกมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่า content creator creator ด้วยก็คือว่ายอดผู้ติดตามเนี่ยมันมีมันมีผลต่ออำนาจต่อรองจริงๆถ้าเกิดว่าเราเราเรามีความสามารถในเนื้องานประจำด้วยแล้วเราก็ทำคอนเทนต์ของเราเองและมีผู้ติดตามนะอันเนี้ยคือจะจะเป็นที่ต้องการของของนายจ้างและที่ต้องการของตลาดสายนี้มากยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ก็เดี๋ยวจะนำเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการขายและการตลาด แล้วก็เกี่ยวกับ Marketing นะคะ แล้วก็ไอเดียดีๆเนี่ยมานำเสนอใน เอ่อ Storytelling ต่อๆไปนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วย แล้วก็ถ้าใครอยากให้รับงานให้ก็อย่าลืมนะคะ อยาก หรือว่าทำธุรกิจอะไรอยู่ กำลังอยากจะเริ่มธุรกิจ หรือว่าไม่ ไม่เคยมีธุรกิจเลยอย่างเงี้ย เป็นสตาร์ทอัพก็ดี หรือว่าเป็น เป็นคนที่มีธุรกิจแล้ว อยากจะ อยากจะขยายฐานอะไรเงี้ย หรือว่าอยากจะ เอ่อ อยากจะแบบทำแบรนด์อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ความต้องการนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้ว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะคะ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลหรือว่าไอเดียการทำการตลาดสำหรับอุตสาหกรรม หรือว่าตัวธุรกิจนั้นๆน่ะ มาฝากกันแล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังขอให้ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจในทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะ แล้วก็สมหวังทุกสิ่งที่ตั้งใจนะคะ มีเงินมีงานมีกำไรเพิ่มขึ้นเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ